ตอนเนี้ยเซนายังไม่เปิดเรียนก็เดินมาท่าเรือนะทุกที่ที่เซนแวะคือจะเข้ามาถ่ายรูปอย่างเดียวทุกคนซื้ออาหารสดไปทำกินเองนะทุกคนคือมันเป็นเอเชียซุปเปอร์มาร์เก็ตนะอีพันท้ายเลยนะคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้เซนาพามาเดินเล่นก็คือมาที่ท่าเรือนะคะซึ่งตอนนี้เสนายังไม่เปิดเรียนเนอะแล้วก็คือไม่มีอะไรทำมาก็เลยแบบว่าหาอะไรที่แบบว่าเดินเล่นไปก่อนที่แบบใกล้ๆนะคะก็คือเป็นวิวท่าเรือเลยเนอะเดี๋ยวให้ดู แล้วคือข้างหลังอ่ะมันก็จะเป็น feel เหมือนแบบห้างอ่ะทุกคนเห็นปะตรงเนี้ยด้านหลังตรงเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือน feel ห้างทั้งเส้นเลยนะคะคือมันเป็นถนนที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนมันอยู่ในเมืองเพราะว่าเซนอยู่ในตัวเมืองแบบมากๆใช่ไหมคะคือแบบเวลาจะไปซื้อของหรือจะเดินไปไหนอ่ะก็คือจะเดินแบบว่าสะดวกและง่ายมากๆแต่ว่าตรงแถวที่เซนอยู่อ่ะมันก็จะไม่มีแบบที่เป็นแกะเป็นหญ้าเป็นทุ่งนาอะไรเลยนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบ เมืองแบบเมืองมาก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  feel เหมือนอยู่แบบ พารากอนบ้านเราอะทุกคนก็คือจะมีแต่ห้างมี shop ช้อปปิ้งอะไรอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเซนก็จะให้ดูบริเวณรอบๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เซนก็เดินมาท่าเรือนะทุกคนแล้วตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะก็คือมันเขียนว่า Lighthouse อ่ะน่าจะเป็น feel แบบบาร์หรือเปล่าอันนี้เซนไม่แน่ใจแต่ว่าตอนเนี้ยเขายังไม่เปิดนะคะน่าจะแบบเป็นดึกๆเพราะว่าเซนน่ะเห็นนะข้างในอ่ะเหมือนเขาแบบว่ามีไฟมีอะไรอย่างงี้นะคะคือเนี่ยทุกคนอากาศดีมากแต่ว่าที่เนี่ยลมมันค่อนข้างแรงมากนะทุกคนคือฟ้ามันก็จะครึ้มๆแบบ แดดออกแบบน้อยมากแต่ถ้าแดดออกก็คือจะแดดออกช่วงแบบ ช่วงกลางวันอะไรเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะร้อนเหมือนประเทศไทยเลยนะคะแล้วพอตอนเย็นก็เอาและหนาวใหม่ <laughs> คือเป็นแบบว่าหลายฤดูมากทุกคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันแบบชิลมากอันนี้คือแบบว่ามันเป็นท่าเรือใช่ไหมคะแล้วแบบเห็นข้างหลังปะคือเขาก็มาตกปลากันนะทุกคนเนี่ยดูดิแบบชีวิต slow life แบบ slow สุดๆไปเลยนะคะเดี๋ยวเซนจะถ่ายแบบบรรยากาศรอบๆให้ดูเนอะซึ่งแบบ เนี่ยมานั่งชมนกชมไม้ชมวิวอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนด้านหลังก็คือจะเป็นที่ที่เซนาเดินมาเนอะก็คือจากบ้านที่แบบว่าห้องพักนะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเซนก็แบบว่าถ่ายวิวมาให้ดูเยอะๆแล้วกันเนอะว่าแบบเฮ้ยมีแบบอะไรบ้างซึ่งเซนาแบบยังไม่ได้ออกไปไหนไกลๆเลยนะทุกคนเพราะว่ายังไม่กล้าออกไปไหนแบบว่ามันต้องแบบ ทำบัตรด้วยอะไรอย่างงี้เนอะคือเซนก็ยังไม่ได้ทำเลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำแล้วแบบได้ออกไปเที่ยวน่าจะแบบออกไปแบบฉ่ำแน่นอนนะคะเพราะว่าบริเวณเนี้ยคือเซนก็เดินไปแบบเดินเที่ยวเดินห้างเดินอะไรมาครบหมดแล้วนะคะทุกคน คนเซนมาฟู่เหลินนะคะ คือมันเป็นเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ในนี้ก็คือจะเป็นแบบของไทยก็มีนะทุกคนเดี๋ยวลงดู ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาก็จะทำแบบเป็นอาหารสดซื้ออาหารสดไปทำกินเองนะทุกคนแบบว่าไม่มีที่เป็นแบบเหมือนอาหารเวฟหรือว่าเป็นข้าวแบบ feel เซเว่นนะทุกคน ก็คือแบบสามารถซื้อไปทำเองได้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนซูเปอร์บ้านเราเลยทุกคนก็คือแบบมีของทุกอย่างที่สามารถใช้ได้กินได้นะคะมีพันท้ายเลยนะคนดูราคาแดงหูฉี่ from Thailand เดี๋ยวนะที่นี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นขนมจีนนะทุกคนเพราะมันเป็นร้านแบบว่าคนจีนเนอะก็เลยแบบว่ามีขนมจีนเยอะมาก ซึ่งแบบว่าใครอยากกินอาหารเอเชียก็สามารถแบบเออมาโซนๆแถวๆนี้ได้แหละเนอะฟู่เหลินนะถ้าเซนอ่านไม่ผิดนะก็คือชื่อร้านว่าซุปเปอร์ฟู่เหลินน่ากินนะแต่ว่าเซนแบบไม่ค่อยกินขนมอะป๊อกกี้ยังมีเลยทุกคนมีทุกอย่างที่อยากได้ แล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคนะ ถ้าสมมติแบบว่าใครจะมาที่นี่อะไรแบบนี้เนาะซื้อจานก็คือเดี๋ยวไปทำซุกี้กินเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันจ้าจ้าคนเยอะมากเด้อที่นี่เขาจะแบบห้างค่อนข้างเยอะมากเลยนะทุกคนคือแบบมันน่าจะเป็นโซนที่เขาแบบมาเที่ยวห้างกันเนาะแบบว่าซาลอน แล้วก็เกี่ยวกับแบบว่าเออเนี่ยเหมือนเป็นวิสวยอะไว้ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยดีมุมดีถ่ายรูปได้ ที่นี่เขาน่าจะเรียกว่า Queen Arcade นะทุกคนเนี่ย เหมือนเขาเป็นแบบว่า feel community ห้างเล็กๆอะทุกคนก็แต่แบบมันก็เป็นร้านมีแบบสไตล์ feel trade อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ทำแบบว่าสวยอยู่นะแบบว่าสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ คือทุกที่ที่เซนแวะคือจะเข้ามาถ่ายรูปอย่างเดียวทุกคน ก็คือแบบมันจะสวยมากคนเซนชอบ mood ตรงนี้มาก มันวีไวฟ์ดีสุดๆอะแบบดีมากอะอาจารย์ตอนนี้ก็คือประมาณสามโมงแล้วนะทุกคน เซนก็คือไปหาข้าวกลางวันกินก็คือเป็นร้านซูชินั่นเอง ซึ่งที่เซนซื้อก็คือเป็นข้าวหน้าไก่ธรรมดาเลยแต่ว่ามันก็ประมาณสิบเหรียญนะคะ ซึ่งเซน่าจะบอกว่าเซน่าเป็นคนกินยากอะทุกคน แล้วที่เนี่ยมันแบบ คือไม่รู้จะกินอะไรอะคือเดินทั้งวันก็คือหาของกินแบบไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะแบบเอ้ยเราจะกินอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติใครกินง่ายอะเซนคิดว่าก็โอเคนะ หรือว่าแบบจะทำอาหารกินเองอะก็คือทำได้เหมือนกันแต่ว่าเซนก็แบบทำได้แต่ก็ไม่อยากทำอะก็เลยแบบหากินน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะคะนี่ก็คือไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าโอเคก็คืออาจจะเป็นร้านที่แบบว่าสามารถกินได้บ่อยเนาะ